ค่ะ หากเมื่อใดที่เราลืมกล่าวคำขอบคุณเนี่ย ผู้ที่ให้จะรู้สึกด้อยค่า และก็รู้สึกเสียใจว่าสิ่งที่เขาทำให้เรามันไม่ดีพอใช่ไหม เราถึงลืมกล่าวคำขอบคุณหรือลืมส่งสัญญาณให้เขารับรู้ว่าเราน่ะรู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาทำให้คำขอบคุณมันเป็นหน้าที่ของผู้ได้รับต้องกล่าว และคำขอบคุณก็คือการส่งสัญญาณไปหาผู้ที่เขาทำอะไรให้เรา ให้เขาได้รับรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีค่าทางด้านจิตใจต่อฉันค่ะ วันนี้วันสิ้นปีคิดบวกสร้างพลังสร้างโลกน่าอยู่ ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตและทุกนาทีให้คุ้มค่า